พนักงานขับรถเอกซเรย์วัย 51 ปีเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนโควิด-19 โรงพยาบาลแจ้งกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันลูกชายคาใจ พ่อสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวจากกรณี นายสมชายอายุ 51 ปีพนักงานขับรถเอกซเรย์ตามหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด-19 จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีได้เพียง 2 วันโดยผลชันสูตรจากโรงพยาบาลระบุว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ล่าสุดวันนี้ 6 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 11.00 น.ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดศรีรัตนาราม บางพังหมู่ 2 ต.บางพูดอ.ปากเกร็ดจ.นนทบุรี เพื่อสอบถามความคืบหน้ากับทางนายสถาพร อายุ 27 ปีอาชีพรับจ้างซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต เปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าพ่อได้ไปฉีดวัคซีนโควิดได้ประมาณวันครึ่งบ่นว่าเจ็บหน้าอกแกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่บ่นว่าหลังจากฉีดวัคซีนก็แน่นหน้าอกสักพักพ่อก็ไปตกกุ้ง พอไปถึงที่ตกกุ้งพ่อตนรู้สึกเจ็บหน้าอกหนักมากจนต้องเดินไปขอความช่วยเหลือที่โรงงานแถวนั้นและทางโรงงานก็ให้ความช่วยเหลือพาไปโรงพยาบาลพ่อตนเสียชีวิตตอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแต่ตอนที่ตนไปโรงพยาบาล ประชาสัมพันธ์แจ้งว่าพ่อตนกลับบ้านไปแล้วทีนี้ตนเลยต้องไปถามหาป่อเต็กตึ้งที่ส่งพ่อตนไปโรงพยาบาลและได้โทรไปหาทางป่อเต็กตึ้งก็ได้แจ้งว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆจากไทบ้านนิวส์ ขอบคุณค่ะ